สวัสดีครับ ผมจีนะฮะเจอกันแล้วกับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้มารีวิวร้านอาหาร veggie ฮะจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Spa Food นะครับ เป็นร้านอาหารมังสวิรัตินะครับผม นี่ครับหน้าร้านก็เป็นแบบนี้ครับ นะอันนี้เป็นด้านในครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเมนูกันดีกว่าครับ ซึ่งเมนูของเขาเป็น vagan ทั้งหมดนะครับผม อาหารของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเชิงแบบตะวันตกอะไรพวกนี้นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยจนถึง สามร้อย บาทต่อเมนูนั่นเองครับ เอาละครับ อาหารมาแล้วครับ ไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่ปลาหิมะก่อนนะครับ นึ่งซีอิ๊วนะครับ เมนูนี้นะฮะ ก็จะทำจากเต้าหู้นะครับ นี่ฮะ โห จัดไปเลยครับ อืม นิ่มครับผม รสชาติอร่อยเลยฮะ ต่อกันด้วยเมี่ยงครับผม เมี่ยงคำนะฮะ อันนี้ก็ vagan เหมือนกันนะครับ จัดเรียงใส่อย่างนี้ฮะ <laughs> แล้วก็ เข้าไปเลยครับ อือหือ อืม อร่อยดีครับ อันนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพักมาต่อแบบอาหารอีสานกันบ้างครับ แบบลาบ vagan ครับผมนี่ฮะ โอ้โห แซ่บๆครับ จัดไปฮะ อืม โอเคครับ แล้วก็ไปที่สเต็กหมู vagan ครับ หั่นแบบนี้ฮะ แตะมันบดหน่อยครับ จัดไปครับ อืม โอเคครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เราก็กินเพลินไปเลยนะครับผม ที่นี่มีของหวานด้วยนะครับ เด็ดมากๆครับ
เอาละครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะถือว่าเป็นร้านอาหาร veggie ที่เจ๋งมากๆเลยครับอาหารของเขาเนี่ย adapt ให้เข้าเป็นอาหารตะวันตกด้วยนะครับ เหมือนสเต็กอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำออกมาได้แบบน่ากินไม่จำเจนะครับผม ก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะมาทานอาหารเทศกาลกินเจอย่างเงี้ยก็มาร้านนี้ได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ